สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Xshot Serve จีนนะครับ ก็จะมาเล่นโหมด Bomb Match นะครับ ด่านใหม่เลย ที่จะอัปเดตเข้าในเซิร์ฟไทยนะครับ ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ด่านนี้มีชื่อว่าด่าน Night Town นะครับ บุปผาเมืองทะเลทรายนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาชมด้วยกันเลยนะครับ ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ลุยกันเลย กดเริ่ม Start Game ก็เข้ามาอยู่ในส่วนของเกมแล้วนะครับ จุดเกิดทีมแดงนะครับ จะอยู่ใกล้ๆเครื่องบินนี้นะครับ มาดูบรรยากาศภายในด่านนะครับ ดูศัตรูด้วยนะครับ ว่าแต่ไปทางไหนเนี่ย วางระเบิดตรงไหนเนี่ย ตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับ โหย เขายิงอะไรวะ โอเค เอาหน้าไม้ดีกว่านะครับ เอาไม่ได้ ไอชิบหาย โอ้ย ตรงนั้นข้างยิงนะครับ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ ตายแบบง่ายดายแล้ว ไปทาง A บ้างครับ เมื่อกี้บุก B นะครับ นี่มันชุดรัฐบาลแต่เก่าเนี่ย แบบเก่าเลย สมัยเก่าเลย เฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าผมจะแหลกมากเลยนะครับ รอบนี้จะรอดไหมเนี่ย ลุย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  แช่น้ำกันครับสักพัก <laughs> โอเค ลุยลุยลุย เมื่อกี้ผมเห็นตัวหนึ่งนะ เห็นมันผมหรือเปล่า โดนดิ โดนดิ อุ้ย แม่งบาเลตยิงทะลุเลย โอ้ แม่งเกรียนว่ะ นี่กระบองอันนี้ก็จะอัปเดตนะครับ เข้าวันที่3ด้วย กระบองอันนี้ครับ จะอัปเดตเข้าวันที่3ด้วยนะครับ กระบองของฮิบารินะครับ ในเรื่องการ์ตูนรีบอร์นนะครับ นี่โชว์โหดครับ <laughs> โชว์โหดเก็บครับ <laughs> บุกทางนี้ด้วยว่ะ เอาเพื่อนไปทางนู้นหมดเลยวะ บุกตามเพื่อนก็ได้ไหม ข้างบน โหแม่งจุดซุ่มเลยเนี่ย เจอปืนเจอปืน เฮ้ย โดนเดี๋ยววะ เฮ้ย ตัวมันค้าง โอเค ปล่อยมันไปครับ เก็บหน้าไม้เดี๋ยววะ ย่อหน้าไม้อะไรเนี่ย จบเกมครับ กำลังได้ลองหน้าไม้เลยอะ หน้าไม้เพื่อนครับ <laughs> เอ้ย นี่มันไอตัวที่จะอัปเดตเข้าไทยเนี่ย มันชื่อตัวอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ในเรื่องรีบอร์นเหมือนกัน มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวตามมันไปก่อน เฮ้ย ขอดูหน่อยสัตว์เลี้ยงนายอะ โอ้ย <laughs> เขาสู้กันอยู่ <laughs> ผมมาดูอะไรเนี่ย บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า ไม่โดนเลยครับ อุ้ย ฆ่าได้ด้วยเว้ย ยอ เมื่อกี้ผมฆ่าได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง เต้น เต้นดู เต้นดู อย่า ถ้าเต้นพายุหมุนครับ ไปวางซีโฟก่อนละ วางจุดไหนวะพวก ไม่รู้จักด่านเลย ก่อกองไฟครับ เดี๋ยว ดูแผนที่นะ ดูแผนที่ประกอบด้วย เอาชิบหายละ ทางนี้ ลูกศรบอกไปทางนี้ โอเค แล้วโผล่ตรงไหนวะเนี่ย อ้าว กลับมาที่เดิม ทางนี้ ทางนี้ จุด B อะไรวะเนี่ย สับสน เจอจุดวางระเบิดสักที วางที่ผู้น้ำ ขึ้นไม่ได้อีก วางนี้แล้วกัน ใกล้ๆอูฐ เมื่อกี้ผมได้ไปหาข้อมูลแล้วนะครับ นี่ตัวนี้มันชื่อโคโรเนโลนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปหามาสดๆเลย นี่ จำไม่ได้ ไม่ได้นี่นานแล้ว เนื้อเรื่องผมดูประมาณ 3-4 ปีแล้ว ดูนานมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย หลบไม่พ้นสายตาหรอก เฮ้ย ยิงไม่โดน เอาหัวมัน เอาหัวมัน เอาหายไปไหนละ โห ไวชิบหาย อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนคุ้มกันหน่อยอย่าไปวางระเบิดซีโฟเนี่ย เอาแม่งตายหมดแล้ว อะไรวะ รีบจังเนี่ย ไม่ไหวเลย รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ผมแม่งไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยถือว่ามาสำรวจด่านนะครับ ไม่ได้โชว์เทพอะไรอย่างงี้ มาโชว์กากนะครับ เนื่องจากปิง 250 นะครับ เล่นไม่ได้ เล่นไม่ไหว นี่มันข้ออ้างครับ ข้ออ้างคนกากนะครับ ต้องอ้างแบบนี้ ตรงนี้มีทางเชื่อมด้วย ลองขึ้นไปดูสิ จะเจออะไร ต้อนรับเลยอ่ะ มาต้อนรับเลยอ่ะ โอ้โห ยิงไม่โดนครับ ตรงนี้เป็นจุดที่วาง A นะครับ อะไรจะเก็บหมดทีมละโห ต้องดูคนนี้ครับ สายโหดครับ ใช้หน้าไม้สีขาวด้วย กระสุนเป็นสายฟ้านะครับ ยังโหดเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ จบเกม
อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.